สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Easy and Simple English นะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ Tutor Word นะครับ หัวข้อวันนี้ของเราก็คือ adverb กริยาวิเศษณ์คืออะไร ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ adverb กันนะครับ อย่างที่สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ เป็นคลิปของเรื่องการใช้ adjective ใช่ไหมครับว่า adjective ใช้ยังไง ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูอย่าลืมไปตามดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดู adverb กันครับผมว่า adverb กริยาวิเศษณ์มันคืออะไรกันแน่ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีที่ผมจะเอามาฝากแบบนี้นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ adverb นะครับก็คือคำกริยาวิเศษณ์นะครับผม มันจะทำหน้าที่ขยาย verb adjective แล้วก็ adverb ด้วยกัน ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า adverb add เนี่ยมันแปลว่าเพิ่มใช่ไหมก็ใช้เป็นหลักการจำแล้วกันนะครับ จะได้แยกออกระหว่าง adjective กับ adverb นะครับผมก็คือ adverb มีคำว่า verb อยู่ด้วย แปลว่ามันใช้ขยายคำกริยาได้ แต่นอกจากที่มันจะขยายกริยาบ่งบอกว่าการกระทำนั้นนะมันทำในลักษณะแบบไหนใช่ไหมครับผม นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่ขยาย adjective ได้ แล้วก็ขยาย adverb ด้วยกันเองได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างประโยคกันก่อนละกันนะครับวันนี้ว่าประโยคต่างๆที่เราจะเจอได้ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีการใช้งาน adverb อยู่แล้ว แต่บางทีบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ไม่คุ้นเคย หรือไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ เริ่มจากตัวอย่างประโยคก่อนละกันเนาะ อ่ะอันแรกนะครับ He runs fast. He runs fast. เขาวิ่งได้เร็วใช่ไหมครับผม สังเกตไหมว่าคำว่า fast เนี่ยมันขยายคำว่าวิ่งก็คือ run ในที่นี้เป็นข้อเท็จจริงใช่ไหมครับประธานเป็น 1 กริยาก็เติม s เป็นปกตินะครับ ใครยังงงหรือสับสนการใช้งาน tense นี้นะครับ มีทำคลิปเรื่อง present simple tense ไว้ให้แล้วนะครับผมปิ๊งลิงก์อยู่ขวามือบนนะครับผม สามารถที่จะไปดูได้ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description ด้วยเช่นกันนะครับผม He runs fast ก็คือเขาวิ่งได้เร็วใช่ไหมครับผม เราไม่ได้บอกว่าตัวเขาเร็วเนาะ แต่เราบรรยายขยายการวิ่งของเขาใช่ไหมว่าเขาวิ่งได้อย่างเร็วใช่ไหมครับผม fast ในที่นี้ก็จะทำหน้าที่เป็น adverb นะครับผม แน่นอน fast เป็น adjective ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็มีรูปที่เป็น adverb ที่หน้าตาเหมือนกันเลย แต่มันใช้งานเป็น adverb นั่นเองเนาะ ในที่นี้มันเป็น adverb นะ มันขยายคำว่า runs อยู่ ถัดมานะครับ The house is very big. The house is very big. คำว่า very มันขยายคำว่า big นะครับผม very แปลว่ามากเป็น adverb ขยาย adjective ในที่นี้ big แปลว่าใหญ่ใช่ไหมเป็น adjective The house is very big ก็คือบ้านหลังนี้ใหญ่มากใช่ไหมครับผม เราขยาย adjective นั่นเอง ต่อมานะครับ She slowly entered the room. She slowly entered the room. เธอเข้าห้องมาอย่างช้าๆใช่ไหมค่อยๆเดินเข้ามาใช่ไหมครับผม slowly เนี่ยขยายคำว่า entered นะครับ ในที่นี้ entered ของเรามันเป็นอดีตนะครับ ก็เติม ed ไว้อย่างนี้เนาะ She slowly entered the room. เธอเข้าห้องมาอย่างช้าๆ ค่อยๆเดินเข้ามานั่นเอง ต่อมานะครับ I'm incredibly sorry. I'm incredibly sorry. คำว่า incredibly นะครับผมแปลว่าอย่างมากนั่นเองนะครับผม sorry ก็คือขอโทษใช่ไหม I'm incredibly sorry ก็คือผมขอโทษอย่างสุดๆ ผมขอโทษอย่างมากๆเลยนะ อะไรประมาณนี้ ถัดมา He is slightly overweight. He is slightly overweight. Overweight นะครับ จะแปลว่าน้ำหนักมาก น้ำหนักเกิน น้ำหนักเยอะนั่นเองนะครับ เยอะกว่าที่มันควรจะเป็นใช่ไหมก็เลยเป็น over. He is slightly slightly แปลว่าอย่างเล็กน้อยนะครับ ในที่นี้เหมือนเดิมเลย slightly ก็ขยายคำว่า overweight นั่นเองนะครับผม ก็เขาน้ำหนักมากเล็กน้อยนั่นเองครับ ก็คือเยอะกว่าเกณฑ์นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ ถัดมา They are happily married. They are happily married. พวกเขาแต่งงานกันอย่างมีความสุขใช่ไหมครับ ก็คือชีวิตคู่ของเขาเนี่ยอยู่กันอย่างมีความสุขเลย happily ก็เลยไปขยายคำว่า married ในที่นี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือการใช้งาน adverb ทั่วๆไปนะครับผม ตอนนี้เราจะมาดูกันว่า adverb เนี่ยมันมาจากไหนนะครับผม การเปลี่ยนให้เป็น adverb นะครับ จริงๆแล้ว adverb โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นคำตั้งต้นด้วยตัวมันเองนะครับ มันจะมาจากคำอื่นๆที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น day ก็เป็น daily week ก็เป็น weekly month เป็น monthly year yearly bad badly complete completely normal normally surprising surprisingly สังเกตง่ายๆ คือโดยส่วนใหญ่มันจะนิยมเติม ly ไว้นั่นเองนะครับผม มันก็จะเป็นจุดเด่นของมันเลยละกันว่า adverb โดยส่วนใหญ่จะเติม ly แต่ก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะครับว่าทุกตัวที่เป็น ly มันคือ adverb ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันก็มีบางตัวที่ไม่ใช่ จริงๆ วันนี้มีตัวอย่างให้ดูด้วย เดี๋ยวเราไปถึงหน้านั้นแล้วเดี๋ยวเราดูกันอีกทีเนาะ แต่จะบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเติม ly ให้ แต่มันก็มีอย่างอื่นอีกนะ เรามาดูกันครับว่าถ้ามันไม่ได้เติม ly อย่างเดียวเนี่ยมันมีกฎอะไรยังไงบ้างไปลองดูกันครับ Adjectives ที่ลงท้ายด้วย ic จะเติม al และตามด้วย ly เข้ามาอ่ะ adverb ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะมีต้นกำเนิดมาจาก adjective แต่ก็ไม่เสมอไปนะ เมื่อกี้อย่างเช่นที่เราดูคำว่า day แล้วไปเป็น daily ใช่ไหมครับผม มันก็สามารถที่จะมาจาก day ที่เป็นคำนามใช่ไหมครับ แล้วมันก็เติม ly เข้าไปก็เป็น adverb ได้ จริงๆจะบอกว่า daily เนี่ยมันเป็น adjective ก็ได้ด้วยนะครับผม ค่อยๆศึกษาไปนะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ วันนี้เราดู adverb กันเป็นหลักก่อนละกันเนาะ อันแรกนะครับ dramatic dramatic ถ้าเป็น ลงท้ายด้วย ic อย่างนี้ เติม al ก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามด้วย ly dramatically dramatically สังเกตเวลาเราอ่านนะ อาจจะไม่ได้เชิงว่าอ่านเป็น dramatically ใช่ไหมเราจะนิยมอ่านเป็น dramatically cly cly ไปเลย dramatically dramatic dramatically dramatic เนี่ยก็คือแบบอารมณ์ดราม่าเยอะอะไรแบบนี้ครับ dramatically ก็อย่างหรือโดยนะครับผม ปกติแล้วเวลาเราแปลจาก adjective ไปเป็น adverb นะครับ ให้เพิ่มคำว่าอย่างหรือโดยเข้าไปนะครับผม มันจะช่วยทำให้ความหมายมันชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าเป็น adverb คำถัดมา scientific scientific ก็คือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ scientifically scientifically โดยหลักการวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนี้ได้ ถัดมา specific specific แปลว่าเฉพาะใช่ไหมครับ specifically specifically แปลว่าโดยเฉพาะหรืออย่างเฉพาะอะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างที่บอกให้สลับระหว่างโดยกับอย่างเนี่ย มันจะแปลไม่ห่างจากนี้มากนะครับผม ต่อมานะครับผม adjectives ที่ลงท้ายด้วย le ให้เปลี่ยน e เป็น y ครับผม อย่างเช่น favorable favorable ก็คือที่ชอบที่โปรดปรานใช่ไหมครับผม favorably favorably ก็ favorably favorably แปลว่าอย่างโปรดปรานนะครับผม ถัดมา humble humble อันนี้ก็คืออ่อนน้อมถ่อมตน humbly humbly ก็คืออย่างอ่อนน้อมถ่อมตน simple simple ก็คือเรียบง่ายใช่ไหมครับผม อย่างเช่นชื่อเพจของเรา easy and simple ใช่ไหม simple แปลว่าเรียบง่าย simply simply อย่างง่าย ประมาณนี้ adjectives ที่ลงท้ายด้วย l 2 ตัวหรือ double l เนี่ย ให้เติม y เพียงตัวเดียวได้เลยนะครับผม อย่างเช่น dull dull ก็แปลว่าอะไรที่น่าเบื่อไม่น่าสนใจ ไม่สว่างก็ได้นะครับ ถ้าใช้กับไฟสลัวสลัวอะไรแบบนี้ก็ใช้ dull ได้ ถ้าหากว่าเป็นมีดนะครับผมแล้ว dull ก็คือมันไม่คมนั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเป็น adverb ก็เป็น dully dully นะครับผม ถัดมา full full ก็คือเต็มใช่ไหม fully fully ก็อย่างเต็มนั่นเองนะครับ ถัดมาถ้าเป็น adjective ที่ลงท้ายด้วย ue ให้เราตัด e ก่อนนะครับ เราก็เติม ly เข้าไป อย่างเช่น do do ก็เป็น duly duly ที่เรามักจะอ่านว่า dew อะครับ มันเป็น do นั่นเองเนาะ do ก็เป็น adjective ก็เป็น adverb ก็เป็น duly ถัดมา true true นะครับ ก็เป็น truly truly สังเกตนะ ส่วนใหญ่จะเติม ly เนาะ ถัดมา adjective ที่ลงท้ายด้วย y อยู่แล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยน y ไปเป็น i แล้วก็เติม ly เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผม อย่างเช่น busy busy อ่ะอันนี้อ่านว่า busy นะ ไม่ใช่ boozy เนาะ busy busy ก็คือยุ่งใช่ไหมพอมันเปลี่ยนไปเป็น adverb มันก็จะอ่านเป็น busily busily อันนี้ก็คืออย่างยุ่งใช่ไหม easy easy easily easily ก็ easily ก็จะแปลว่าอย่างง่ายดาย happy happy พอเปลี่ยนเป็น adverb ก็ happily happily ก็อย่างมีความสุขใช่ไหม angry angry นี่แปลว่าโกรธใช่ไหมถ้าเป็น adjective เป็นฝั่งขวามือ angrily angrily ก็อย่างโกรธเคืองอะไรอย่างนี้ ต่อมาอันนี้คือคำที่ลงท้ายด้วย ly แต่ไม่ใช่ adverb นะครับผม ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปใช่ไหมว่ามันจะมีบางคำที่ถึงแม้ว่าจะลงท้ายด้วย ly ก็จริง แต่ไม่ได้เป็น adverb นะครับผมเป็น adjective แทน อย่างเช่น lonely lonely ก็คือเหงาใช่ไหมครับผม ถัดมา costly costly ก็คือมีราคาแพงใช่ไหมครับผม elderly elderly ก็คือซึ่งสูงอายุใช่ไหมครับผม ต่อมา lovely lovely ก็น่ารักน่าเอ็นดูอย่างนี้ได้อยู่นะ หรือดูดีก็ได้นะครับ สวยอย่างเงี้ย ถัดมา chilly chilly อันนี้ก็คืออากาศเย็นเนาะ ต่อมา friendly friendly อันนี้ก็คือเป็นมิตรใช่ไหมครับผม โอเค ไปดูหน้าถัดมานะ อันนี้มาดูชนิดของ adverb บ้างครับผม adverb จะแบ่งได้หลายชนิดมากเลย แบ่งตามชนิดก็ช่วยทำให้เราคุ้นเคยกับมันได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ adverbs of time อันนี้ก็คือเป็น adverb ที่เป็นเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะครับผม มาลองดูตัวอย่างกันมี yet ก็คือยังใช่ไหม soon เร็วๆนี้ so far ก็จนถึงตอนนี้ tomorrow นะครับแปลว่าพรุ่งนี้ since ตั้งแต่ for เป็นเวลา yesterday แปลว่าเมื่อวาน last night เมื่อคืน ก็คือเป็นคำที่บอกเวลาเนี่ยมันเป็น adverb of time นั่นเองเนาะ อย่างเช่นที่หนึ่งตัวอย่างประโยคนะครับ My mother lived in France for a year. My mother lived in France for a year. ก็คือแม่ของฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นเวลา 1 ปีคำว่า for ในที่นี้แปลว่าเป็นเวลา ไม่ได้แปลว่าเพื่อนะครับผม แต่แปลว่าเป็นเวลาเนาะ ต่อมา I went to the park yesterday. I went to the park yesterday. ผมไปที่สวนสาธารณะเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับผม มันก็ yesterday เนี่ยก็มาขยายคำว่าไปนะ ไปเมื่อไหร่ ไปเมื่อวานนี้ ต่อมา Everything is good so far.
Everything is good so far. ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังดีอยู่จนถึงณตอนนี้นะฮะประมาณนี้ได้เนาะ ต่อมาเป็น adverb of place ครับผม เวลาดูตัวนี้จะสับสนแล้วก็มันจะคล้ายกันกับ preposition ในรูปแบบหนึ่งได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องไปคิดมากอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ามันขยายกริยาโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็คือ adverb นั่นเองเนาะ อย่างเช่น ตรงนี้มีตัวอย่างให้ดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะครับ อันแรก here ก็คือที่นี่ there ที่นั่น nowhere ก็ไม่ใช่ที่ไหนเลย everywhere ทุกๆที่เลย in ใน on บน nearby แปลว่าใกล้ๆ แถวๆนี้ far away ไกลออกไป at แปลว่าที่ below แปลว่าด้านใต้ inside ข้างใน behind ข้างหลัง ตัวอย่างประโยคนะ David bent down to tie his shoelace. David bent down to tie his shoelace. David ก้มลงเพื่อผูกเชือกรองเท้าของตัวเอง She lives far away. เธออาศัยอยู่ไกลออกไปหรือห่างออกไปจากที่นี่ใช่ไหมครับผมหรือไกลมากนะพูดง่ายๆในที่นี้ ถัดมา Do you live nearby? คุณอาศัยอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ Do you live nearby? ต่อมา apostrophe s ตรงนี้ก็คือ has นะครับ บวกช่อง 3 ใช่ไหม traveled ก็เลยเติม ed เนาะ He's traveled everywhere in Europe. เขาไปเที่ยวมาทั่วทุกที่แล้วในยุโรป ต่อมานะครับเป็น adverb of degree นะครับ อันนี้บอกระดับของมันนะครับว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะครับผม อย่างเช่น extremely อย่างมาก just เพียงแค่หรือเพิ่งจะ very มาก almost เกือบจะ fairly แปลว่าค่อนข้าง pretty ก็ค่อนข้างเช่นกัน ในที่นี้เป็น adverb เนอะก็เลยแปลว่าค่อนข้าง pretty มันมีรูป adjective ด้วยใช่ไหมที่แปลว่าน่ารักใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้เป็น adverb ก็จะแปลว่าค่อนข้าง especially โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวอย่างประโยค It is extremely hot. It is extremely hot. ก็คือมันร้อนมากใช่ไหมครับ อากาศร้อนมากเลย ก็ใช้ extremely มาขยาย hot อีกทีหนึ่งถัดมา The house is very big. The house is very big. บ้านใหญ่มาก I almost fell. I almost fell. ผมเกือบจะล้มใช่ไหมครับ บรรยายคำว่าล้ม เกือบจะล้มเนี่ยแต่ยังไม่ล้มนะ I just got here. I just got here. ผมเพิ่งจะถึงที่นี่เอง ต่อมานะครับ เป็น adverb of frequency คิดว่านี้นะ เป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเจอมาเยอะมากแล้วนะครับ เป็นหนึ่งสิ่งที่เราเรียนกันเยอะมากๆเลยนะครับในโรงเรียนเนี่ย ก็คิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยดี มันเป็น adverb ที่บ่งบอกความถี่ของการกระทำนะครับ อย่างเช่นอันแรก always เสมอเสมอ often บ่อยๆ usually มักจะ sometimes บางครั้ง Normally โดยปกติ Rarely นานๆ ครั้ง Hardly แทบจะไม่ อ่ะ พูดถึง hardly นิดนึง hardly เนี่ยเป็น adverb ที่บ่งบอกความถี่ใช่ไหมครับผม แปลว่าแทบจะไม่ แต่คำว่า hard เฉยๆ เนี่ย มันมีทั้งรูป adjective แล้วก็รูป adverb ของมันเองเลยนะ hard ที่เป็น adjective เนี่ยจะแปลว่าแข็งหรือยากใช่ไหมครับ แต่ถ้า hard ที่เป็น adverb เนี่ยแปลว่าอย่างหนัก อย่างเช่น I work hard ผมทำงานอย่างหนัก อ่ะ แต่ hardly เนี่ยมันไม่ใช่เป็น adjective มาเป็น adverb แล้วเติม ly มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ มันไม่สามารถแปลว่าอย่างแข็งอย่างนี้ได้นะมันแปลแบบนั้นไม่ได้ มันจะแปลว่าแทบจะไม่ทำนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าไปสับสนระหว่าง hard ที่เป็น adjective แล้วก็ hardly ที่เป็น adverb ว่ามันมาจากกันและกันหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ ตัวอย่างประโยค He hardly eats junk food. He hardly eats junk food. เขาเนี่ยแทบจะไม่กินอาหารขยะเลย They always come home late. They always come home late. พวกเขาเนี่ยกลับบ้านสายเสมอเลย ต่อมา We normally go together. We normally go together. พวกเราเนี่ยโดยปกติแล้วจะไปด้วยกันใช่ไหมครับผมคำว่า always นะครับผมมันต้องมี s เสมอนะครับ always แบบไม่มี s ไม่มีในภาษาอังกฤษนะครับผม มันต้องใส่ s เสมอ มันสะกดแบบนี้อยู่แล้ว sometimes ที่บ่งบอกความถี่ก็เช่นกันนะครับ ต้องมี s นะครับผม อันนี้คือคำอธิบายนะครับว่า adverb มันคืออะไรนะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเจาะลึกให้อีกนะว่าการวาง adverb เนี่ยมันวางตรงไหนได้บ้าง เราจะรู้ได้ยังไงว่าต้องวางตรงไหนของประโยค มีอะไรเป็นวิธีการบ่งบอกตรงนั้นนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กดเป็นกำลังใจกันสักนิดนึง เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังนะครับ อยากให้ติวเตอร์นะครับทำคลิปเจาะลึกเลยนะว่า adverb เนี่ยมันมีตำแหน่งการวางอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ Tutor Word และ ESE ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ